เขาจะยุบทำไม
อ๋อแล้วจะยุบแก๊งทำไมนะครับ
ยุบทำไม
อ๋อ คนมันไม่รันนะครับ แต่ก็ เรื่อยๆซะมากกว่า
อืม สถานการณ์ของคนอื่นนะครับ
อ๋อ
ปกติแล้ว
ปกติ ใช่ครับ
เป็นมาตลอดไหมครับสถานการณ์เข้าหาคนอื่นอะ
ใส่เพราะไม่อยากให้เห็นมากกว่าครับ
ถอดได้ไหมครับ ก็ถอดได้เนี่ย ใส่ทำไมครับก็ถอดดิ นะจะยุบทำไมครับ
ก็เพิ่งบอกไป
คนไม่รัน
ใช่
จริงไหมครับคุณ ชื่ออะไรนะ
รู้เหรอ
ใช่ครับคุณนั่นแหละ
แครอทครับ
จริงไหมครับเรื่องนี้
ก็มาไม่ถึง15คน13คนสักวันเลยครับ
อืม เหตุผลแค่เนี้ย
ใช่
โอเคครับ
เอาพูดไม่มีหางเสียงนะเมื่อกี้ ใช่ต้องใช่คะด้วยนะครับ
เขาอาจจะไม่ได้สอนกันมาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เอาตาแข็งนะ หัวเหลืองตาแข็งนะพอพูดถึงเรื่องใช่คะนะเอาหัวเหลืองตาแข็งนะครับ
โกรธอะไรหรือเปล่าครับพูดไม่เห็นมีหางเสียงเป็นไรผมหรือเปล่าครับหัวหน้าแก๊งคุณอะ ผมพูดไม่ดีด้วยเหรอครับ
อะไรนะคะ
ก็พูดได้นี่ครับ
ค่ะพูดได้ค่ะ ลืมตัวไปหน่อย
ผมทำอะไรให้คุณเหรอครับทำไมถึงพูด
ไม่ได้ทำอะไรนะ
อือฮึ
ค่ะขอโทษค่ะ อันนี้คือ
ผมไปทำร้ายคุณเหรอครับ
อันนี้คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
มีครับมี ตอนแรกก็ไม่มีหรอกครับแต่ตอนนี้มีละ มีเพราะว่าคุณพูดไม่เพอผมไงครับ
ค่ะ
ทำไมถึงพูดไม่เพอเหรอครับ เพราะอะไร
อะไรอะไรนะคะ
ทำไมถึงพูดไม่เพอใส่ผมล่ะครับ ผมทำอะไรให้หรือเปล่าครับผมเคยทำร้ายคุณเหรอ
อ๋อลืมค่ะลืมขอโทษทีค่ะลืม
ลืมจากอะไรครับเราไม่รู้จักกันแล้วทำไมถึงต้องพูดไม่เพอใส่กันด้วย
อืมไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ปกติก็นั่นแหละแต่หลังจากนี้จะพูดแล้วค่ะจะพูดแล้ว
อือฮึ
จะพูด
ก็ดีครับ
ให้ดีกว่านี้ ค่ะ
มีอะไรวะจุก เจ็ดดับ
อะไรนะครับ
เดี๋ยว
มีครับมีครับมีครับ มีครับ แต่เรื่องนี้พูดได้ไหม
เรื่องอะไรอะ
เรื่องไอเนี่ยที่ ที่เคยละที่เราเคยอยู่ก่อนหน้าเนี่ย
หมายถึงใคร
หมายถึงคนหัวหน้าแก๊งเขาอะ
อ่าว่าไป
อยากรู้อะครับว่าตอนอยู่นู่นนะครับตามหาแจ็คทำไมครับ
ใช่เหรอตามหากูด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ตามหาทำไมเหรอครับ
เออตามหาทำไมครับอยากรู้อะครับ
อ๋อจะเอาข้าวให้ค่ะ ใช่
บินไกลเหรอครับจุก
อ้าว
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นจะเอาข้าวให้อ๋อนี่อันนี้คุณแจ็คเหรอคะอุ้ยสวัสดีค่ะ ไม่เจอกันเลย
อ้าวคุณรู้จักชื่อผมแต่คุณแกล้งไม่รู้จักคืออะไรครับคุณเป็นอะไรครับเนี่ย คุณตามหาผมจากเพื่อนผมแต่คุณบอกว่าไม่รู้จักผมคืออะไรครับ
เออ เออ
เออ จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
จำไม่ค่อยได้หรือคุณจำชื่อผมได้เนี่ยนะคุณโทรหาเพื่อนผมเลยนะ
ใช่
เออโทรหาเพื่อนผมด้วยผมจำได้เอ้ยโทรหาผมด้วย โอ้แล้วตามมาส่งข้าวเย็นนี่เลยเหรอครับ
ข้าวอะไรผมไม่เคยสั่งนะครับ
แต่ว่าข้าวจานนี้น่าจะข้าวจานนี้น่าจะอร่อยนะครับ จะส่งมาเย็นเนี่ยเอาไปไหนครับมาคุยกันก่อนครับเอาหันหน้านะ
เดินหนีเลย
เฮ้ย เขาไม่เรียนเรื่องมารยาทสังคมมาเหรอวะ
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เออ
ลืมลืมลืมเป็นคนขี้ลืมลืม
อ่าจุกว่านี่คืออะไรวะเรื่องนี้คุยไม่รู้
เรื่องแบบใช่ครับเรื่องเนี้ย
คืออะไรวะ
สรุปเจอยังครับ
กี่เดือนแล้วเนี่ยจุกนานยังเรื่องนี้
อ๋อ
นานแล้วนะ3-4 เดือนแล้วมั้ง
ใช่เหรอคุณตามหา
ตามหาตั้งหลายเดือนแต่เจอหน้ากันทำไมพูดมันเหมือนไม่รู้จักกันเลยอะครับ
ใช่เหรอ
อ๋อเพิ่ง
แล้วตามหาได้ไงอะ อยู่ดีก็ตามหาเรา
อ้าวเรารู้จักกันด้วยเหรอครับเนี่ย
เออ
ผมไม่อยากรู้มาก่อนเลย ว่าคุณก็ตามหาผมนะครับเนี่ย
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไอ้ยจุกพูดใหม่ดิคืออะไรวะ
เออเอาตกลงกูจะ
ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วอ่ะลืมด้วยว่าตามหาก็เลยแบบ
ลืมได้ไงครับ
แป๊บหนึ่งนะไอ้จุกคุยก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ตกใจนิดหน่อย
ลืมได้ไงครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ลืมได้ไงเอาดีๆตามหา
ครับผม
ลืมค่ะลืม
ไหมครับผมอยากรู้แล้วเนี่ย
คุณแจ็คกี้เฮาดี้ป่ะครับ
ตอนนั้นผม
ใช่ครับใช่ใช่
โทรมาตั้ง
ผม
วันสองวันสามวันติด
ลุงชินนะครับ
ครับผม
โทรอะไรครับโทรหานี่ก็รู้นะ
ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณหน่อยอ่ะคุณมาหาผมได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเอาตอนนี้ผมน่าจะติดธุระสักแป๊บ
ค่ะลืม
เรา
หนึ่งอะครับรอได้อยู่ไหมครับ
ก่อน
อ๋อ
เดียวเลย
ได้ครับแต่เป็นการส่วนตัวนะครับผมอยากคุยกับคุณแค่สองคน
อ๋อได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวไปหา
แต่
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ปัญหาก่อนเหมือนมีคนจะตามหา
โอเคครับ
ไม่ลืมครับไม่ลืมไม่มีลืมหรอกครับ
ผมแล้วตอนเนี้ยแป๊บหนึ่ง
เรื่องพวกนี้ลืมมันยากลืมมันง่ายเหรอ คิดว่าเป็น powerpoint เหรอครับ reset ตัวแล้วก็หายไปเลยมันไม่ใช่อะไรนะ
เดี๋ยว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 คุณตามหาผมทำไมครับคุณผู้หญิง
ลืมแล้วค่ะแต่ตอนแรกแบบว่าจำได้แค่เรื่องข่าวอ่ะ
ลืมเลยเหรอครับคุณมาอยู่ที่นี่คุณเป็นหัวหน้าแก๊งเพื่อเอาข้าวมาให้ผม
ลืมค่ะลืม
จานเดียวนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วคุณบอกว่าลืมผมแต่คุณโทรหาเพื่อนผมได้แล้วจุกมึงเอาเบอร์เข้ามาจากไหนวะเขาโทรหามึงได้ไงวะ
เขาไอ้นี่จะเล่าให้ฟังนะครับผมอะไม่เคยให้เบอร์เขาผมอะไม่เคยเบอร์ให้เบอร์คุณแต่คุณอะไปเอาเบอร์ผมจากไหนไม่รู้
อ่ะเล่าดิ
ถูกไหม และคุณโทรมาผม3 วันติดเหมือนสมัครโปรรอไว้เลยอะแบบจะโทร3
คือ เรา
วันติดโทรตลอดเวลาแล้วก็มาขอคำใบ้ผมว่า
มี
พี่แจ็คอยู่ไหนนู่นอยู่ไหน
ก็
เดี๋ยวครับผมให้เพื่อนผมเล่าก่อนนะครับคุณอย่าเพิ่งเล่านะครับผมฟังเพื่อนผมอยู่นะครับคุณต้องมี
อยากตามหาเขา เออ ตามหา
นะครับการรับฟังนะครับก่อนจะพูดนะครับต้องให้คนอื่นพูดให้จบก่อนนะครับ
เออ
จุกเออพูดต่อดิ
แล้วผมก็บอกว่าตามหาทำไมครับผมก็ใบ้ตามภาษาผมไปอย่างนั้นว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างนี้ไป
อืม
ปุ๊บพอเข้า3 วันที่4 วันปุ๊บหายไปเลยไม่โทรมาเลยไม่รู้ไปไหน หายไปเลยแล้วผมมาเนี่ยพอเมืองเปิดผมก็จำได้ว่าผมมาบอกเพื่อนผมไปว่ามีคนตามหาไม่รู้เจอยัง
อืม
ตอนที่เนี่ยเปิดเนี่ยตอนที่เนี่ย
อ่า
เริ่มต้นใหม่อ่ะเออ
เขาตามหาตั้งแต่กี่เดือนที่แล้วนะจุก
แล้วผม ก็ตั้งแต่ที่เนี่ยเปิด
ฮะ3 เดือนกว่าเลยนะ
3 เดือนกว่าใช่แต่ไม่รู้ว่าเจอกันยังไม่รู้ว่าเจอกันยัง ข้าวที่จะให้เนี่ยบูดแล้วหรือยังครับ3 เดือนเนี่ยหรือว่าให้กันแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
หรือไง
คือเขาโทรหามึงเหรอ
ครับใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าอยากเจอกู
ใช่
ตามหากู
ใช่ครับ
เพื่อเอาข้าวมาให้หนึ่งจาน
ใช่ครับ
คุณเป็นใครครับเนี่ย
เออขอบคุณนะคุณแครอท
ฝนตกอะพี่
ของมาของมา
ก็ตอนนั้น
เดี๋ยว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 ก่อนผมขอถามคุณก่อนว่าคุณตามหาผมทำไมครับตามหาผมจากเพื่อนผมทำไม
จะเอาข้าวให้ค่ะ
เหตุผลอะไรครับ
ข้าว
อืม
แล้วคุณโทรจิกเพื่อนผมกี่วันนะ
โทรอะไรนะ
ไม่ได้จีบโทรตามหา
ไม่โทรจิกกี่วันโทรจิกกี่วัน
3 วัน4 วันครับ
โทรจิกเหรอ
3 วัน4 วันใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ
เพื่ออะไรครับคุณโทรเพื่ออะไร
ไม่รู้ไม่ได้สมัคร ไม่เสียโทรฟรีดิ
อืม
ลืมค่ะลืม
ผมกับคุณรู้จักกันเหรอ
ลืมค่ะลืม
ไม่3-4 วันนี้มันไม่ใช่แล้วคุณตามหาผมทำไม
เออ ในเวลา3-4 เดือนด้วยยังอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ
แล้วคุณมาที่นี่จนคุณสร้างแก๊งสร้างอะไรเนี่ยนะ คุณยังไม่เคยเอาข้าวให้ผมมาเลยนะสักจานเดียว
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย
ขอยืมข้าวหน่อยดิ
เอาดี3 เดือนเลยนะไม่ได้ได้กันสักจานสักอะไรเลยสักอะไรเลยเหรอ
กูเนี่ยกูเพิ่งรู้จากมึงเนี่ยว่าเขาตามหากูจากมึงเนี่ย ผมไม่ได้ให้คุณให้ตอนนี้ครับผมจะถามก่อนก่อนที่มันจะ ไปต่อครับคือคุณตามหาผมทำไมครับ
ก็ลืมไหมคะลืม
ลืมอะไรครับ
ลืมหมดแล้ว
อ้าว
คุณตามหาผมทำไม
แล้วพอเจอหน้าไม่เห็นแล้วทำไมพอเจอหน้าไม่เห็นเหมือนรู้จักกันเลยครับแล้วตามหาไหมแล้วไม่ข้าวสักจานก็ไม่เห็นให้กันเลยครับ
ลืมหมดแล้ว
อันนี้คือจะตามหาเพื่ออะไรครับพอเจอไม่เห็นให้กัน
อ๋อตอนนั้นคือเจอกันน่ะแล้วเจอกันแค่วันเดียวค่ะแค่เสี้ยววิแต่ว่าตอนนั้นที่เจอกันที่ไหนสักที่หนึ่งอะจำไม่ได้เหมือนกันลืม
ที่ไหนครับ อ๋อ แล้วที่นี่เจอกันยังครับ
เพิ่งเจอนี่แหละค่ะ
อุ้ย
ผมว่าไม่ใช่นะผมว่าผมเจอคุณสองรอบแล้วนะที่ขายเนี่ยไอจุไอเจ็ต
ทำไม เออ
เอ้ยจำไม่
ใช่ปะ
ใช่เงินแดงเงินแดง
ได้เลย
เงินแดงหนึ่งแล้วก็หน้าทีซีป่ะ
เออ
ไม่สี่
แต่จำไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เห็นคุณพูดถึงเรื่องนี้กับผมเลย
จำไม่ได้เลยจริงๆค่ะอันนี้ขอโทษทีค่ะ
คุณลงทุนบินมาที่นี่ทำแก๊ง
โอ้โห
ผมไม่เชื่อว่าคุณจำเรื่องข้าวไม่ได้หรอกครับ
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่มันก็ทำได้หรอก ก็แค่ทำแค่นั้น
ที่ผมถามคุณผมไม่ถามว่าคุณลำบากเลยนะผมถามว่าคุณตามหาผมทำไม
ลืมค่ะลืม
ชอบผมเหรอ
ไม่
อ้าวแล้วตามหาผมทำไมอะ
ก็
เฮ้ย
ลืมค่ะลืม
เอาดี
อ๋อน่าจะบอกว่าตอนแรกชอบไหมก็นิดนึง แอบคิดนิดหน่อย
ๆอ้าว
ตอนนั้น
แอบชอบกันนี่เคยคุยกันเหรอครับ
ไม่เคยแต่ว่า
เคยคุยแล้วที่นู่นเคยคุยกันไหม
เคยเจอกันแค่เสี้ยวเดียวค่ะเสี้ยววิ
ไม่ต้องรีบตอบก็ได้ครับคิดก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบตอบก็ได้บางอย่างอะ
แค่เสี้ยววิค่ะแค่เสี้ยววิตอนนั้นเจอกันแค่เสี้ยววิแต่ว่า
เสี้ยววิคุณบินมาหาผม3-4
เออ
เดือนนี่คุณยังไม่ ให้ค่าผมเลยนะ
รักแรกพบอะใช่ปะ
รัก
เหมือนที่พี่หลอดเคยทำ
รักแรกพบ
เหมือนที่พี่หลอดเคยทำอะใช่ปะ
จังหวะรักแรกพบมาแล้ว
ใช่ปะพี่หลอดเหมือนที่พี่หลอดเคยทำไงใช่ปะ
อ่าคุยกับเพื่อนผมก่อนครับอย่าเพิ่งคุยกันเองครับ
ฮะ
คุยตัวนี้ก่อนครับ
เอาปรึกษา
ยังไงครับตอนเนี้ย เจอกันหรือยังครับแล้วทำไมเจอหน้ากันตอนนี้ไม่เห็นให้ข้าวเลยครับ
อ่ะเนี่ยอ่ะเจอผมแล้วคุณต้องการอะไรครับเนี่ยผมคุณเจอผมแล้วเนี่ย
เออ
เขาไม่ได้ต้องการเลยแล้วค่ะ
เอาหรือว่าไม่ให้ข้าวตอนนี้หรือว่าแอบไปให้กันมาตั้งนานแล้วเนี่ย เคยแอบให้กันไหมเคยเจอกันไหม ตอนแรกอ่ะ
ไม่นะ
หรอคนที่พยายามตามหาขนาดนั้นน่ะ3-4
ไม่เคยนะ
วันติดอ่ะ จะไม่เจอกันตั้งแต่ตอนแรกอ่ะมันใช่หรอ แล้วผมถามคุณหน่อยสิ อ้าว อย่าคิดคำตอบครับอย่าสร้างสักไข่ครับเอาเรื่องจริงครับ
มึงถามใครถามเขาเหรอ
ถามเขา
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ตอบได้ไหมเนี่ย
หืม ตอบว่าอะไรคะ
ตอบเมื่อกี้ครับที่ผมพูดไปอ่ะ
ตอบว่า
อ้าวเมื่อกี้ที่ผมพูดอ่ะไม่ได้ฟังเหรอครับ
อ๋อ
เอางี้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 ถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไรตอนเนี้ยผมก็จะบอกว่าถ้าไม่มีข้าวให้เพื่อนผมแล้วเจอเพื่อนผมแล้วอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเพื่อนผมอ่ะ
ตอนนี้
เขามีที่เอาข้าวใหม่แล้วเวลา เพื่อนผมออกไปเอาข้าว มันก็ออกไปเอาคนเดียวแต่ผมไม่รู้ว่าร้านไหนไม่ใช่ร้านเดียวกับคุณหรือเปล่า อาจจะเป็นร้านที่อร่อยอร่อยกว่าคุณก็ได้คุณไม่ต้องมาส่งแล้วล่ะผมจะพูดแทนเพื่อนผมนะ
ดีแล้วค่ะดีแล้ว ดีแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้จะเอามาเอาข้าวให้หรือว่าอะไร
หืม
ได้ยินว่าเรียกมา
แต่เป็นคนตามหานะ
โอเค
บอกว่าไม่ได้จะเอาข้าวให้
ไม่ก็ ไม่ก็ตามหาแค่แบบสองสามวันแรกไม่ก็ไม่เจอก็แค่ไม่ตามแล้ว
ใจเย็นครับค่อยๆพูดก็ได้บางทีอะ
ใช่ก็ถึงบอกไงคะว่า
เออ รอหล่นไป
มาตามหาใช่ก็แค่มาตามหาก็จริงแต่ว่าสองสามวันแรก ก็ไม่เจอก็ไม่ได้ตามแล้ว แค่นั้นแค่บอกแค่นั้น แล้วก็ลองมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ดูมันก็โอเคก็ไม่ได้แย่
อืม โทรหา3-4 วันเพื่อข้าวจานเดียวแล้วก็ไม่ได้ให้ด้วยนะครับ
อืม
ไม่เหมือนจะไม่ได้คำใบ้จากเพื่อนคุณด้วยมั้งคะ
อะไรครับได้นะผมพูดนะ
เขาก็ใบ้อยู่ไหมล่ะแอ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 ะ
ใบอะไรใบแอะแอะแอะ
เออ อ้าวผมก็บอกว่าเวลาด้วย เวลาก็เหมือนที่ลุงใหญ่พูดเลยครับเวลาจะฆ่าคุณตายถ้าคุณไม่เก็บ moment ในวันนี้ให้ดี
แต่รู้คำตอบจริงๆจากเพื่อนเราอีกคนนึงค่ะ
ใครครับก็รู้จักผมเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ได้รู้จักคุณ
อ้าวจะหาว่าเสือกหรือไง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ้าวสรุปคุณตามหาผมทำไมไม่ใช่แค่เรื่องข้าวหรอกผมว่าคุณตามหาผมทำไมเนี่ย
แค่ข้าวจริงๆค่ะ
ไม่น่าใช่นะครับ
ข้าวอะไรอ่ะข้าวอะไรครับ หึคุณดาบข้าวมาอะไรครับ
อืม
ข้าวอะไรครับอันนี้คุณข้าวอะไร คุณจะให้ข้าวอะไรครับคุณบอกผมมาสิ หืม
คุณตามหาผมทำไมครับคุณผู้หญิง ผมขอความจริงได้ไหม
อ๋อตอนแรกก็ชอบค่ะก็เลยตามหา
ก็แค่เนี้ย
ใช่ก็แค่นั้น
ขอบคุณนะครับที่ชอบผมบินมาหาถึงนี่เลย
ไม่มีปัญหาค่ะไปได้หรือยังคะอันนี้
จะรีบไปไหนครับผมยังไม่อนุญาตเลย
สู้หน้าไม่ได้เปล่าเขินหรือเปล่าเจอคนที่ชอบ
เขินแย่เลยอ่ะ
ไม่น่าเขินแล้วฟังจากน้ำเสียงอะ
เออ อืม
เขิน
3 เดือนแล้วจุกเพื่อนไม่มีความรู้สึกแล้ว
อ๋อเหรอโอ้โหก็น่าจะแหละก็แบบว่าน่าจะแบบเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบลืมไปแล้วหรือเปล่า
หรือว่าเขาไม่ได้รู้สึกตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่า
โอ้โห
พี่ใหญ่บอกว่าอะไรนะพี่จุกเวลาสำคัญที่สุด
มึงเอาบทพี่ใหญ่ออกจากหูกูเดี๋ยวนี้กูไม่อยากฟัง
มีอะไร ก็ต้องพูด อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
รู้สึกอะไรอ่ะ
อ่ะสรุปว่าอ่ะพูดกันตรงนี้เลยอ่ะผมพูดผมถามอ่ะผมขอถามได้ไหมอ่ะผมขอเสื้อเลยเรื่องเนี้ย
อ๋อ คะ
อ่ะเลิกชอบเพื่อนเลิกชอบเพื่อนผมหรือยัง เลิกที่จะตามหาเพื่อนผมหรือยังอ่ะตรงนี้เลย
ไม่ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาสได้จีบเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ย3 เดือนมาแล้วคุณจะรู้สึกอยู่แล้วครับคุณผู้หญิง
ยัง อุ้ยก็มันไม่มีโอกาสได้จีบตั้งแต่แรกแล้วอ่ะมันก็เลย ความรู้สึกมันจะหายไปก็ไม่แปลกหรือเปล่า
ก็ใช่ไงก็
คะ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณจะไม่รู้สึกมันก็เรื่องของคุณมันก็สิทธิ์ของคุณไงใช่ไหมครับ ผมแค่จะขอบคุณที่คุณตามหาผมเคยชอบผมแล้วกัน ส่วนข้าวก็ ผมว่ายินดีรับนะถ้าคุณจะให้อ่ะ
ตอนนี้เหรอ
อืมต่อให้มันผ่านมา3 เดือนแล้วก็ตาม
โอ้โหจะให้ข้าวจานที่เหลือด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรถ้าเขาชอบทำอะไรแบบนั้นอะ ถ้าเขาชอบให้ของเหลือคนอื่นอะก็ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ของเหลือ
คุณ
ชอบเหรอคะของเหลือ
คุณเป็นคนจะมาให้ผมครับผมไม่ต้องพูดคำนั้น
คุณชอบหรือเปล่าล่ะของเหลือ
หมายถึงอะไรครับ
เรา เอา
อ๋อคุณมีของเหลือเหรอครับ
ข้าวไง
คุณมีของ
ข้าวบูด
คุณมีของเหลือในตัวเหรอ
มีค่ะมี
ผมรับได้หมดแหละครับถ้าคนที่จะให้เขาตั้งใจให้อะผมไม่สนใจหรอกว่ามันเป็นของเหลือหรือว่าอะไรอะ คุณจะให้ผมเหรอครับ โอ้
อ้าวให้ของโดยไม่บอกนี่ไม่มีมารยาทนะ อยู่ดีให้ไอ้ตัวนี้ของโจรนะ บอกด้วยนะครับต้องบอกด้วยแสดงเป็นความเป็นเจ้าของ
อ๋อขออนุญาตให้ของนะคะ
แสดงความเป็นเจ้าของเถอะครับ
แล้ว ตามหาผมจากเพื่อนผมนี่คือก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วค่ะ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม คะ
ไม่มีแล้วครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับผมที่ตามหาที่เคยบอกชอบผมอะ
เฮ้ยฟิลน้องน้ำพี่โชนนะเดินหนีพี่โชน น้องน้ำวิ่งหนีพี่โชน
ไป ขอบคุณมากนะครับคุณผู้หญิงสองคน
เอ้า